นี่คือช่วงเวลาเที่ยงคืนห้สบนาทีพระอาทิตย์เที่ยงคืนจันทราอสรัสดงและแสงสว่างเมื่อไม่ใช่จันทราอัสดงแล้ว ก็จะมีนึนความสดใสนี่คือความสวยงามของเมืองโนเวแม้จะไม่มีกลางคืนแต่ความสวยงามก็